ระบบปฏิบัติการ DOS นี่คือหน้าตาของระบบปฏิบัติการ DOS นะครับ ระบบ DOS เป็นระบบปฏิบัติการที่ถูกพัฒนาขึ้นโดยบริษัท ไอ บี เอ็ม เพื่อให้เป็นระบบปฏิบัติการสำหรับเครื่อง พี ซี ซึ่งตัวโปรแกรม DOS จะถูกโหลดหรืออ่านจากแผ่นดิสก์เข้าไปเก็บไว้ในหน่วยความจำก่อน จากนั้น DOS จะทำหน้าที่เป็นผู้ประสานงานต่างๆ ระหว่างผู้ใช้กับอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ทั้งหลายโดยอัตโนมัติ โดยที่ DOS จะรับคำสั่งจากผู้ใช้หรือโปรแกรมแล้วนำไปปฏิบัติตาม โดยการทำงานจะเป็นแบบ Text Mode สั่งงานโดยการพิมพ์คำสั่งเข้าไปที่ ซี พรอม ดังนั้นผู้ใช้ระบบนี้จึงจำเป็นต้องจำคำสั่งต่างๆในการใช้งาน จึงจะสามารถใช้งานได้ ระบบปฏิบัติการ DOS ถือได้ว่าเป็นระบบปฏิบัติการที่เก่าแก่ และปัจจุบันนี้มีการใช้งานน้อยมาก